ปลายเดือนตุลาคมนี้คาดว่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นทั่วไทยเลยนะคะ และคาดว่าจะมีพายุลูกใหม่เกาะตัวในช่วงต้นฤดูหนาวนี้ค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายนนี้ คาดว่ายังจะมีฝนเพิ่มขึ้นได้ค่ะ บริเวณประเทศไทยตอนบน เพราะมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมนั้นมีกำลังอ่อนลง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณปลายแหลมยวน ลมระดับล่างเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม อากาศอุ่นขึ้นและมีฝนมารบกวนในช่วงนี้ ปัจจัยหนึ่งอาจเนื่องมาจากมีปรากฏการณ์ลานีญาอ่อนๆช่วงท้ายปีด้วยนะคะ มวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาเป็นระลอกระลอกกำลังไม่แรงพอที่จะไล่ความชื้นให้น้อยลงได้ ช่วงที่มวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนลง อุณหภูมิจะสูงขึ้นและมีฝนบางแห่งได้ ช่วงนี้ก็อากาศแปรปรวนต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ จากนั้นคาดการณ์ช่วงวันที่ สี่ถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจะแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนอีกครั้ง และต้องติดตามหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ค่ะ ที่คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุ แต่พอมาปะทะอากาศเย็นๆนะคะ ก็คาดว่าจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ยังไม่น่าเป็นกังวลและต้องติดตามเป็นระยะค่ะ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาแล้วให้เราฟังกันได้นะคะ และฝากติดตามข่าวสารกับ TNN Earth ได้ผ่านทุกช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ